สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ออกใส่ถ่านนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ถ่านครับ เราจะมาใส่โซล่าเซลล์ครับเช่นเดิมครับ ผมจิมโซล่าเซลล์นะครับตอนนี้เป็นฉายาผมไปแล้วนะครับ <laughs> คือว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ บอกว่าเวลาไฟดับใส่ถ่านโอเคแล้วถ้าถ่านหมดล่ะอยากประหยัดล่ะไม่อยากไปซื้อถ่านล่ะต่อโซล่าเซลล์ได้ไหมได้ครับ มาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆคงคุ้นตากันดีนะครับ คือแบตเนี่ยนะเวลาเราใส่นะถ่านนะครับ มันเป็น 1.5 โวลต์ถูกไหมครับ 1.5 บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น 3 ใช่ไหมครับ เขาสามารถที่จะใช้กับแผงโซล่าเซลล์3 โวลต์ได้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีแผงแล้วเนี่ยนะ นี่ครับ แผงตัวนี้มันไม่3เป๊ะนะครับมัน 3.5 นะครับ แต่เวลาแดดส่องมาเนี่ยนะฮะแดดอ่อนบ้างอะไรบ้างมันก็จะ3พอดีพอดีนะครับวิธีการนะครับ ดูตามรูปเลยครับ บวกนะครับต่อไปนะครับลบก็ต่อตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับต่อไปปั๊บเนี่ยท่านจะบัดกรีก็ได้นะหรือจะแค่แนบๆแล้วก็ใส่กาวก็ได้นะครับ เวลาแดดมีนะครับก็ทำงานนะครับเหมาะกับเวลาท่านที่ไฟฟ้าดับกลางวันนะฮะการไฟฟ้าเข้ามาเกิดมี ทำไฟกลางวันนะฮะท่านก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ ถ้าจะให้มันใช้งานตลอดวันตลอดคืนก็ซื้อแบต กับ solar charger ที่ผมอธิบายไปในวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับลองไปไล่ดูกันนะครับอันนี้แนะนำแบบง่ายๆ basic เลยต่อตรงเลยนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการใช้แค่กลางวันนะครับ และมันถูกมากคือตัวนี้100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็100 บาทครับรวมกันเป็น200ครับเห็นไหมฮะคุ้มไหมฮะ นี่ฮะผมไปสืบดูนะฮะไปสืบดูนะของคนไทยเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ว่าท่านอย่าไป ต่อโดยตรงกับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ 3.5 โวลต์นะครับ ถ้าเกินนี้เนี่ยจะทำให้ตัว มอเตอร์ที่อยู่ในปั๊มของเราเนี่ย ไหม้เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึง นะครับ มา search นะครับ โซล่าเซลล์ 3.5 โวลต์ ก็สรุปว่า เครื่องของเราเนี่ยฮะเขากิน ถ่าน2ก้อนใช่ไหมฮะก้อนละ 1.5 ก็เป็น 3 ใช่ไหมฮะเราก็ต้องใช้แผงโซล่า 3.5 โวลต์นะครับ ทีนี้เวลามา search เนี่ยพอ search ปั๊บเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีขายครับหรือมีก็น้อยนะครับ ไม่รู้ใครเจอก็ช่วยบอกผมทีครับ ถ้ามีก็อาจจะแพงครับแต่ผมหาไม่เจอจริงๆฮะหาตั้งนานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหาเนี่ยมันเจอแต่พวก 12 โวลต์นะครับแผงนะครับโซล่าเซลล์เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงเข้ามาที่เว็บนี้ครับ เช่นเคยครับ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า AliExpress นะครับ พอ search คำว่า Solar Panel นะฮะ 3.5 โวลต์นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นนะครับ จะมีเจ้าถูกที่สุดก็คือ 2.97 เจ้านี้ครับ เจ้าที่เหลือนี่ก็แน่นอนครับ แพงกว่ากัน 2 เท่าก็คงไม่เอานะครับ หลังจากนั้นก็ลองกดเข้าไปดูครับ เมื่อกดไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเขาเป็น top seller อย่างที่เคยสอนไปในวิดีโอก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ ท่านสามารถที่จะไปหาดูนะฮะที่ผมสอนวิธีการสมัคร การเข้ามาซื้อสินค้านะครับ ได้นะครับ แน่นอนครับที่ผมชอบคือ free shipping นะครับ ส่งฟรีนะครับเรตติ้งนะครับ 100% นะครับ รายละเอียดก็อยู่ตามนี้นะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คือมือจับได้เนี่ยก็ไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้นะครับที่เพื่อนๆต้องไปทำเองนะครับ จากรูปที่ผมให้ดูตอนต้นวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็คือว่าบวกต่อบวกลบต่อลบนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีบัตรกรีไม่มีหัวแรงนะครับ ผมอยากให้ท่านนะก็ให้เพื่อนนะครับ หรือว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์ละแวกบ้านท่านนะครับทำซึ่งเขาก็คงคิดค่าทำคงไม่กี่สิบบาทนะ10-20 บาท ร้านมือถือก็ทำได้ครับ อันนี้ให้เขาบัตรกรีได้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ 2.97 นะครับ มาคำนวณกันว่ากี่บาท ก็น่าจะ100 เดียวนะ 2.97 คูณ 36 เท่ากับ 106 บาทครับ 106 บาทบวกกับอีก 110 บาทนะครับปั๊มใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ 200 กับ 16 บาทนะครับ เห็นไหมฮะว่าราคาถูกมากๆนะครับ เวลาท่านจะซื้อนะครับ ถ้าใครจะซื้อตามผมเนี่ย พิมพ์ตัวเลขนี้เลยครับ เมื่อมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ให้ท่านไม่ต้องเขียน solar panel อย่างนี้แล้วครับ เอาเป๊ะๆแบบผมเลย ผมเลือกแล้วเจ้านี้คือราคาถูกนะครับ ท่านพิมพ์คำว่า 32420778740 นะครับ จากนั้นกด search ครับ ก็จะมาที่เจ้านี้เลย ซึ่งท่านไม่ต้องเสียเวลาในการไปหาที่ถูกกว่านี้นะครับ ส่วนต่อไปครับ ปั้มลมใส่ถ่าน ท่านสามารถซื้อในเมืองไทยได้เลยครับนะฮะ พิมพ์คำนี้ครับ ปั้มลมใส่ถ่านนะครับ เมื่อพิมพ์แล้วนะครับ ก็จะเจอผู้จำหน่ายเมืองไทยมากมายครับ เวลาท่าน search นะครับ ท่านสามารถกดที่ตรงค้นรูปก็ได้นะครับ ก็ดูก่อนครับถูกใจยี่ห้อไหนนะครับ มากดไปก็จะเจอเว็บไซต์ของผู้ผลิตผู้จำหน่ายครับเป็นตัวแทนจำหน่ายก็นำเข้ามาจาก ใน AliExpress นี่แหละครับที่จริงในอาลีก็มีฮะราคาถูกกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ถูกกันไม่มากนะอาจจะ90 80 หรือว่า100เดียว ก็ซื้อของไทยบ้างก็ดีครับตอนนี้ผมเช็คแล้วมันก็ถูกนะครับราคาไม่แพงจนเกินไปราคา110 บาท แต่มันตรงจานก็โทษทีตรงแผงนี่แหละครับที่เมืองไทยมันไม่มีจริงๆนะไอตัวแผง 3.5 นะครับเนี่ย เพราะเมืองไทยอย่าลืมว่า มันมีแต่12 โวลต์ในส่วนใหญ่นะครับ ผมจึงเป็นทางออกให้ท่านหลายๆท่านเนี่ยก็คือฝึกครับฝึกที่ช้อปปิ้งจากเว็บไซต์นี้นะครับ เพราะหลายๆอย่างเครื่องมือทางเกษตรเราต้องพึ่งเว็บไซต์นี้ครับ เพราะเขาถูกจริงครับส่งจริงนะฮะ ไม่มีค่าส่งนะครับ อาจจะมีข้อเสียนานนิดนึงนะครับ แต่บางตัวก็ส่งเร็วนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ ออกใส่ถ่านรวมกับ แผงโซล่านะครับ216 บาทครับ น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับที่ อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเช่นไม่มีไฟฟ้านะฮะ หรือ ตามทุ่งนาชนบทนะครับหรือท่านที่อยู่ในตัวเมืองแต่ว่าไฟฟ้าดับเป็นเวลานานๆหรือท่านที่อยากจะซื้อหลายๆชุดนะเอาเป็นว่าประหยัดค่าไฟนะช่วยค่าไฟกลางวันนี้คือเราเปิดกระหน่ำเต็มที่เลยเวลามีแดดนะครับเพื่อให้กุ้งของเรานะสุขภาพดีนะฮะ ลดการตายนะครับในช่วงที่เขามาพ่นยาเนี่ยนะพ่นไล่ยุงเนี่ยเราอัดออกเยอะๆนะครับ ก็พยายามอย่าให้ออกไปอยู่ใกล้ตัวพวก ควันพวกนี้นะครับ ก็น่าจะ ช่วยเพื่อนได้ใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับ อย่าไปเผลอเอาแผงโซล่า12 โวลต์มาต่อเด็ดขาดครับอันนี้ผมขอย้ำเลยครับเพราะว่าโวลต์มันสูงเกินไปครับสำหรับ ออกของเราครับ วิดีโอนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ